สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พบกันกับเล่าหลอนตอนดึกที่จะนำเรื่องราวหลอนๆมาถ่ายทอดให้ได้ฟังกันสำหรับค่ำคืนนี้กับเรื่องแม่เฒ่า แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ฟังเป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกพี่ลูกน้องผมเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนครับ สมมุติว่าลูกพี่ลูกน้องผมชื่อเอนะครับ ตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เพราะเราอยู่กันคนละจังหวัด อันที่จริงผมรู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ช่วงนั้นเอเหมือนมีอาการจิตตกหนักมากครับ ถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์ ผมก็เข้าใจครับ เพราะว่าเจอมาหนักจริงๆ ยิ่งเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดด้วย ผมเลยรอเขาอาการดีขึ้นก่อน จึงค่อยขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาเล่า เรื่องมีว่า เอมีน้องสาวหนึ่งคนครับ สมมุติชื่อว่าอุ้ม ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ คืออุ้มกำลังเรียนอยู่ม ห้า ส่วนเอเรียนอยู่ปีสาม แล้วในบ้านก็จะมีพ่อกับแม่อยู่ด้วย รวมเป็นสี่คน ซึ่งบ้านนี้เขาไม่นับถือศาสนากันครับ เขาจะเชื่อในวิทยาศาสตร์อย่างเดียว เพราะพ่อกับแม่ก็เป็นอาจารย์ในมหาลัยเดียวกับที่เอเรียนอยู่ เดี๋ยวขอเกริ่นเรื่องของอุ้มก่อนนะครับ อุ้มมีโรคประจำตัวคือโรคซึมเศร้าครับ เพิ่งเริ่มมาแสดงอาการตอนขึ้นมัธยม หมอบอกว่าต้องกินยาอยู่ตลอด เพื่อคุมอาการไว้ แต่ครอบครัวนี้เขาก็ support กันดีนะครับ คอยดูแลเป็นกำลังใจให้กันอย่างดี ค่อนข้างเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเลยแหละ ทุกคนในบ้านเรียนสายวิทย์ครับ ยกเว้นอุ้ม ที่ค้นพบตัวเองว่าอยากเรียนสายศิลป์ พอขึ้นม.ปลายก็เลยได้มาเรียนสายศิลป์ ปกติอุ้มจะชอบศิลปะแบบไทยๆ พวกลายไทย แล้วก็ชอบรำไทยด้วยครับ พอขึ้นม สี่ ก็ได้ไปอยู่ในชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียน อุ้มบอกว่าเวลารู้สึกไม่ดีก็จะเปิดเพลงไทยโบราณฟัง แล้วก็ฝึกรำอยู่คนเดียว เหมือนได้ปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงนั้นที่เริ่มเกิดเหตุการณ์ทุกคนก็สังเกตว่าอุ้มดูเหมือนกลุ้มใจกับอะไรสักอย่าง คือเหมือนในใจกำลังคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา ดูไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อน พ่อกับแม่เลยบอกว่ามีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า ลองเล่าให้ฟังได้ไหม อุ้มบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานแข่งขันนาฏศิลป์ เป็นงานระดับภาค ถ้าชนะก็ได้ไปแข่งระดับประเทศ แล้วที่โรงเรียนก็จะมีการคัดตัวนางรำ โดยครูจะเรียกมารำให้ดูทีละคน ถ้ารำถูกใจก็จะได้ไปประกวด อุ้มเลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอซ้อมรำที่บ้าน ช่วงนี้อาจจะซ้อมหนักหน่อย เพราะใกล้วันคัดตัว พ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ จะพยายามไม่เปิดเพลงเสียงดังรบกวน วันนั้นพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ให้โอกาสลูกสาวทำเต็มที่ กลางดึกวันนั้น เอได้ยินเสียงเพลงไทยโบราณดังมาจากห้องอุ้มที่อยู่ติดกัน เลยคิดว่าน้องคงซ้อมรำอยู่ แต่สิ่งที่แปลกคือจะมีเสียงของอุ้ม พูดพึมพำอยู่คนเดียว จับใจความได้ว่า อันนี้สวยหรือยัง ต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหม ต้องมืออ่อนกว่านี้อีกใช่ไหม คล้ายๆว่ากำลังพูดตอบโต้กับใครสักคน แต่เอ๊ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าน้องคงวิดีโอคอลกับเพื่อนไปด้วย ทุกคืนเอ๊จะได้ยินเสียงน้องซ้อมรำ เป็นแบบคืนแรกเลย แต่พ่อกับแม่จะไม่ได้ยินเสียง เพราะห้องนอนอยู่คนละฝั่ง พอเวลาผ่านไป เอ๊ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เช่นบางครั้งเวลาอุ้มเดินในบ้าน ก็จะได้ยินเสียงฝีเท้าที่ฟังดูแปลกๆ เหมือนมีสองคนเดินอยู่ข้างกัน อีกอย่างคือ วันเสาร์อาทิตย์อุ้มจะลงมาซ้อมรำอยู่หน้าบ้าน และตรงทางเดินชั้นสองก็จะมีหน้าต่างที่มองออกไปเห็นพอดี บางครั้งเวลาเอเดินผ่านหน้าต่างบานนั้น ถ้าไม่ได้ตั้งใจมองก็จะรู้สึกเหมือนมีสองคนยืนรำอยู่หน้าบ้าน แต่พอหยุดและมองไปก็เห็นอุ้มซ้อมรำอยู่คนเดียว บ้านนี้จะเลี้ยงสุนัขไว้หนึ่งตัวชื่อว่าบอส เอจำได้ว่าวันหนึ่งเป็นวันหยุด ตัวเองกำลังเล่นกับเจ้าบอสอยู่หน้าบ้าน ส่วนอุ้มก็กำลังซ้อมรำอยู่ข้างๆ พอเล่นเสร็จแล้วก็มานั่งพักชมสวน แต่เจ้าบอสก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมแล้วจ้องไปที่อุ้ม จ้องอยู่ตรงนั้นนานมาก พออุ้มซ้อมเสร็จก็เข้าไปในบ้าน แต่เจ้าบอสก็ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งจ้องความว่างเปล่า ทันใดนั้นมันก็ลุกขึ้นยืน แล้วแยกเขี้ยวทำเสียงดุก่อนจะเดินมานอนอยู่ข้างๆเอ แต่ตอนนั้นเอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก วันหนึ่งตอนกำลังกินข้าวเย็น พ่อก็หันไปถามอุ้มว่าได้ชวนเพื่อนมาซ้อมรำที่บ้านหรือเปล่า เพราะวันนั้นตอนพ่อกลับถึงบ้าน คุณน้าที่อยู่ข้างบ้านก็มาทักว่า ลูกสาวรำสวยนะ เพื่อนแกก็รำสวย เห็นชวนกันมาซ้อมรำช่วงวันหยุด พ่อบอกอุ้มว่าถ้าชวนเพื่อนมาบ้านก็บอกพ่อด้วยนะ จะได้เตรียมของไว้ต้อนรับ อุ้มก็ได้แต่พยักหน้าไม่ได้พูดอะไร ช่วงนั้นอุ้มมีพฤติกรรมแปลกๆ คือชอบเอาจานข้าวขึ้นไปบนห้อง บอกว่าจะเอาไปกินอยู่ข้างบน แต่ก็ไม่ได้กิน เวลาผ่านไปเกือบเดือน อุ้มบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคัดตัวแล้ว ขออนุญาตเก็บตัวซ้อมคนเดียว ห้ามใครรบกวน แต่ทุกคนกลับเป็นห่วงอุ้มมาก เพราะตอนนั้นสภาพของอุ้มคือผอมลงเยอะมาก หน้าตาดูหมองคล้ำ เหมือนไม่ได้พักผ่อน เวลาพ่อถามเกี่ยวกับเรื่องเรียน อุ้มก็พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบ จนมีครูที่โรงเรียนโทรมาบอกว่า อุ้มไม่ยอมเข้าเรียน เอาแต่ซ้อมรำอยู่คนเดียวใกล้ห้องนาฏศิลป์ พอเพื่อนมาตาม ก็ไปหลับในห้องเรียน ไม่ยอมทำงานส่ง ซึ่งอุ้มไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ตอนนั้นทุกคนในบ้านพยายามเปิดใจคุยกับอุ้ม ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แต่อุ้มก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วขอโทษพ่อกับแม่ บอกว่าจริงๆก็ไม่อยากทำแบบนี้ แต่มันจำเป็นต้องทำ มันหมายถึงชีวิต หมายถึงความเป็นความตายของตัวอุ้มเอง มันเป็นวิธีเดียวที่อุ้มจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะอุ้มได้มาไกลเกินกว่าจะถอยกลับแล้ว อุ้มขอร้องพ่อกับแม่ว่า ขอโอกาสสักครั้ง ขอให้อุ้มได้ไปคัดตัว ขอให้ผ่านวันคัดตัวไปได้ก่อน เสร็จแล้วจะกลับมาตั้งใจเรียน พอได้ฟังแล้ว ทุกคนในบ้านก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก พ่อกับแม่ก็ได้แต่ปล่อยลูกสาวไปทำสิ่งที่อยากทำ และหวังว่าอะไรๆจะค่อยดีขึ้นมาเอง แต่ในคืนนั้นเอง อยู่ดีๆก็มีเสียงกรีดร้องดังมาก ออกมาจากห้องนอนของอุ้ม ทุกคนที่กำลังดูทีวีอยู่ชั้นล่าง ก็รีบวิ่งขึ้นไปดู ภาพที่เห็นคือ อุ้มเปิดประตูออกมาในสภาพที่ร้องไห้สะอึกสะอื้น แล้วกุมมือตัวเองไว้ บอกว่านิ้วหักแล้ว นิ้วหักหมดแล้ว อุ้มหักนิ้วตัวเอง ระหว่างทางไปโรงพยาบาล อุ้มก็เล่าให้ฟังว่า อยากให้นิ้วงอสวยๆ จะได้รำสวยๆ ก็เลยดัดนิ้วตัวเอง พอดัดไปดัดมาก็มีเสียงดังกรอบ แล้วก็เจ็บมากๆ เลยคิดว่านิ้วหักแล้ว แต่หมอบอกว่านิ้วยังไม่หัก แค่เส้นเอ็นฉีก หมอเลยใส่อุปกรณ์ดามไว้ แล้วให้ยาแก้ปวดมากิน บอกว่าให้งดใช้งานนิ้วข้างนั้นไปก่อน พอกลับถึงบ้าน อุ้มก็ร้องไห้ไม่หยุด บอกว่าพรุ่งนี้ก็วันคัดตัวแล้ว แต่เจ็บนิ้วมากๆ รำไม่ไหวแน่ๆ อุ้มตายแน่ๆ มันมากินอุ้มแน่ๆ มันมากินอุ้มแน่ๆ อุ้มพูดแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพ่อกับแม่ต้องเข้ามาปลอบ พออุ้มเริ่มสงบลง พ่อก็เสนอว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาอุ้มไปที่คลินิกที่รู้จักกัน ให้คุณหมอฉีดยาให้ จะได้ไม่ปวด และพ่อจะไปส่งที่โรงเรียน อุ้มจะได้ไปคัดตัว แต่มีข้อแม้ว่าหลังจากคัดตัวเสร็จแล้ว พ่อจะพาอุ้มไปหาจิตแพทย์ที่อุ้มเคยรักษาด้วย ให้เขาประเมินอาการว่าต้องทำยังไงต่อ ปรากฏว่าอุ้มตอบตกลงทันที บ่ายวันรุ่งขึ้น เอก็ได้รับโทรศัพท์จากพ่อ โดยพ่อพูดด้วยน้ำเสียงที่ซีเรียสมาก ประมาณว่า อุ้มเกิดเรื่องที่โรงเรียน ถ้าเรียนเสร็จแล้วให้ไปรับอุ้มด้วย เพราะพ่อกับแม่ติดประชุมที่มหาลัย เย็นวันนั้นเอก็เลยได้มารับน้องที่โรงเรียน แต่พอไปถึงก็ติดต่ออุ้มไม่ได้ โชคดีที่ตัวเองเคยเรียนที่นั่นมาก่อน ก็เลยพอรู้ทางอยู่บ้าง เอเดินไปหาน้องที่ห้องนาฏศิลป์ แล้วก็เห็นอุ้มนั่งก้มหน้าอยู่ตรงเก้าอี้หน้าห้อง โดยมีครูผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ เอจำครูคนนั้นได้ เลยยกมือไหว้ ครูถามว่ามารับอุ้มใช่ไหม เอก็บอกว่าใช่ครับ แล้วครูคนนั้นก็ขอคุยกับเอเป็นการส่วนตัว ครูเล่าว่าช่วงบ่ายหลังคัดตัวเสร็จ อุ้มก็มีอาการคลุ้มคลั่ง อาละวาดทำลายข้าวของ ซึ่งอุ้มก็ได้ไปทำลายหุ่นของแม่เฒ่าที่อยู่ในห้องนั้น ครูบอกว่าแม่เฒ่าคือครูใหญ่ของที่นี่ เป็นครูนาฏศิลป์ที่ทุกคนเคารพบูชา เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชมรมนาฏศิลป์แห่งนี้ ครูได้แจ้งผู้ปกครองของอุ้มไปแล้วว่าพรุ่งนี้จะจัดพิธีขอขมา โดยอุ้มจะต้องมาขอขมาด้วยตัวเอง เอ๊ตอบตกลงด้วยความเกรงใจและพาน้องขึ้นรถระหว่างทางกลับบ้าน เอ๊ถามน้องว่าทำไมโทรไปถึงไม่รับ อุ้มบอกว่ามือถือแบตหมด แล้วก็หันหน้ามามองพี่ชายตัวเองก่อนจะพูดว่า เชื่อที่อีแก่นั้นบอกจริงๆหรอ เอส่ายหน้า เพราะตัวเองก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ก็บอกอุ้มกลับไปว่า ถ้าผู้ใหญ่เขาอยากให้ไปขอขมาก็ควรไปนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ไปแข่งกับเพื่อนๆ พอได้ยินแบบนั้น อุ้มก็ถอนหายใจ และพูดว่า เขาไม่ให้ไปหรอก มันจบแล้วพี่ จากนั้นอุ้มก็เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้เอฟัง เป็นเรื่องที่เอบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะเชื่อดีไหม เพราะอุ้มเป็นคนพูดเองว่า อยากจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่อย่างน้อย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอุ้มหลังจากนี้ ก็จะถือว่าอุ้มได้เล่าเรื่องราวให้ฟังแล้ว อุ้มเล่าว่าจริงๆแล้วหุ่นของแม่เฒ่าที่ครูคนนั้นพูดถึง เพิ่งจะมีมาได้แค่ปีกว่าๆ ก็คือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมนาฏศิลป์ พร้อมๆกับที่อุ้มเข้ามาตอนม สี่ แล้วคือช่วงนั้นที่อุ้มเข้ามาใหม่ๆ จะมีการทำพิธีฝากตัวเป็นศิษย์แม่เฒ่า ก็คือครูจะเอาเข็มมาจิ้มปลายนิ้วของนักเรียนทุกคน เพื่อให้เลือดหยดลงไปในภาชนะที่วางอยู่หน้าตัวหุ่น และแม่เฒ่าจะคอยคุ้มครองดูแลไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วย อุ้มได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งสมมุติว่าชื่อฟ้า เรียนอยู่ม ห้า อุ้มค่อนข้างสนิทกับพี่ฟ้า เพราะเป็นรุ่นพี่คนแรกๆที่มาคุยด้วย แล้วช่วงนั้นมีการคัดตัวนางรำพอดี คือครูเขาจะให้เฉพาะพี่ม ห้าขึ้นไป อุ้มบอกว่าพี่ฟ้าเขาอยากไปแข่งมาก อยากสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน แต่พอไปคัดตัวปรากฏว่าพี่เขาก็ไม่ได้ไปแข่ง เพราะยังรำไม่สวย ครูบอกว่ามือยังแข็งไปหน่อย อยู่มาวันหนึ่งขณะที่อุ้มกับพี่ฟ้ากำลังนั่งดูพี่ๆที่จะไปแข่งซ้อมรำอยู่ จู่ๆก็สังเกตว่า พี่ฟ้ามีไข้ขึ้นสูงมาก เลยพาพี่ไปห้องพยาบาล ตอนนั้นพี่เขาตัวสั่นไปหมด แล้วก็พูดเพ้ออยู่คนเดียว บอกว่ามันจะมากินกู มันจะมากินกู ครูที่ห้องพยาบาลเห็นว่าท่าไม่ดี ก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลให้มารับ สรุปว่าพี่ฟ้ามีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ได้เสียชีวิตลงในที่สุด อุ้มเล่าว่างานแข่งขันนาฏศิลป์จะจัดขึ้นทุกปี ซึ่งโรงเรียนนี้ไม่เคยชนะเลยสักครั้ง จนกระทั่งปีนั้นเอง หลังจากที่พี่ฟ้าเสียชีวิต โรงเรียนก็กลายเป็นม้ามืด ได้เหรียญทองระดับภาค และได้ไปจบลงที่เหรียญทองแดงระดับประเทศ ช่วงนั้นอาการซึมเศร้าของอุ้มก็เป็นหนักขึ้น จนต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อปรับยา แต่อุ้มก็ไม่เคยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ใครฟัง ยกเว้นจิตแพทย์คนนั้น พอเวลาผ่านไป สภาพจิตใจของอุ้มก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนขึ้นม ห้า ใกล้ๆช่วงคัดตัวนางรำ อุ้มเริ่มเห็นพี่ฟ้ามาเข้าฝัน พี่ฟ้าบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตายเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด แต่เป็นเพราะแม่เฒ่ามากินตัวเอง ในฝันนั้น พี่ฟ้าพูดว่าตอนที่ไข้ขึ้นในห้องนาฏศิลป์ พี่เขาเห็นหุ่นของแม่เฒ่า ยืนชี้หน้าและมีเสียงพูดว่า มันเอามึงให้กูกินแล้ว กูจะกินมึง กูจะกินมึง ยิ่งไปกว่านั้น ตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาล พี่เขาจะเห็นผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ลักษณะใส่ชุดเหมือนหุ่นแม่เฒ่ามายืนวนเวียนรอบเตียง และวันสุดท้ายที่หัวใจหยุดเต้น คือรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในตัว และทุกอย่างก็ดับวูบไป อุ้มบอกว่าฝันแบบนี้ติดต่อกันหลายคืนมาก ทุกคืน พี่ฟ้าก็จะมาเข้าฝันและเล่าให้ฟังว่า ตัวเองโดนเลือกให้เป็นเครื่องสังเวยแก่แม่เฒ่า เพื่อแลกกับชัยชนะของคนที่ไปแข่งนาฏศิลป์ ครูสอนนาฏศิลป์ในโรงเรียนทุกคนรู้เรื่องนี้หมด พี่ฟ้าบอกกับอุ้มในฝันว่า หลังจากที่ตัวเองตาย ก็ได้กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ไม่ได้ไปเกิดสักที จนกระทั่งได้เห็นว่าอุ้ม ซึ่งเป็นน้องที่ตัวเองสนิท กำลังจะไปคัดตัวนางรำ ก็เลยมาเข้าฝัน แล้วอาสาจะมาสอนรำให้ เพราะเห็นว่าอุ้มยังรำไม่เก่ง กลัวจะกลายเป็นเหยื่อไปอีกคน แถมพี่เขายังบอกอีกว่า ทางเดียวที่จะรอดก็คือไปคัดตัวให้ผ่าน ตอนนี้หนีไปไหนไม่ได้แล้ว แม่เฒ่าได้ชิมเลือดของทุกคนแล้ว ตอนแรกอุ้มก็นึกว่าฟุ้งซ่านไปเอง แต่พอฝันแบบนี้ติดกันเกือบเดือน ก็เลยกลัวว่ามันจะเป็นจริงขึ้นมา ประกอบกับช่วงนั้น อุ้มก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในห้อง บางวันจะได้ยินเสียงพี่ฟ้ามากระซิบอยู่ข้างๆ บอกให้ไปซ้อมรำได้แล้ว ก็เลยเชื่อสนิทใจว่าพี่ฟ้ามาหาจริงๆ คืออุ้มจะเป็นคนจิตอ่อนอยู่แล้ว ถ้าใครมาพูดอะไรให้ฟังซ้ำๆก็จะเชื่อ อันนี้จิตแพทย์ของอุ้มเป็นคนบอกมา อุ้มก็เลยเป็นเคสที่รักษาค่อนข้างง่าย ประมาณหนึ่งเดือนก่อนวันคัดตัว อุ้มก็เริ่มเก็บตัวซ้อมรำคนเดียว อุ้มเล่าให้ฟังว่า บางครั้งจะรู้สึกเหมือนพี่ฟ้ามายืนรำอยู่ข้างๆ แต่พี่เขามาดีมาช่วยสอน บางวันก็ได้คุยกันด้วย ถึงแม้จะไม่เห็นหน้ากัน เวลาซ้อมรำ บางครั้งก็จะรู้สึกเหมือนพี่เขาเอามือมาจับแขน จับตัว จัดท่ารำให้ จนเวลาผ่านไปก็รู้สึกผูกพันมากขึ้น พี่ฟ้าบอกว่าอยากกินข้าว อุ้มก็เอาจานข้าวขึ้นไปให้ และจุดธูปเรียกพี่เขามากิน เอฟังน้องเล่ามาถึงจุดนี้ก็ขนลุกไปทั้งตัว เพราะมันเป็นช่วงเดียวกันกับที่เกิดเหตุการณ์แปลกๆ ก่อนหน้านี้พอดี แต่ถึงอย่างนั้นเอก็ยังไม่ปักใจเชื่อน้องตัวเอง ยังคิดว่าน้องตัวเองอาจเพ้อไปเอง อุ้มเล่าต่อว่า วันที่ดัดมือตัวเองก็คือมีพี่ฟ้ามาช่วยดัดให้ เพราะอุ้มเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ถ้าดัดเองคงทำเส้นเอ็นฉีกขาดแบบนั้นไม่ได้หรอก แล้วพอวันที่คัดตัว ยาที่หมอฉีดให้มันก็หมดฤทธิ์พอดี เลยทำให้เจ็บนิ้วมาก เจ็บจนน้ำตาไหล แต่ก็ต้องฝืนรำต่อหน้าครู ตอนนั้นเองที่อุ้มเหลือบไปเห็นหุ่นแม่เฒ่า กำลังเอานิ้วชี้หน้าอยู่ แล้วครูก็พูดมาว่า รำแบบนี้จะไปแข่งได้ยังไง อุ้มบอกว่ามันถึงขีดสุดแล้วจริงๆ คือทั้งกลัวทั้งโกรธ ก็เลยวิ่งเข้าชาร์จหุ่นแม่เฒ่า แล้วเอามือทุบๆ พอหุ่นล้มก็เอาเท้ากระทืบกระทืบ พร้อมตะโกนว่า กูไม่กลัวมึงหรอก แน่จริงก็มากินกูสิอีปอบเอ้ย จนทุกคนต้องเข้าไปห้าม พอเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างจบ อุ้มก็ไม่พูดอะไรอีกเลย เอถามน้องว่า สรุปพรุ่งนี้จะไปขอขมาแม่เฒ่าไหม อุ้มก็ไม่ยอมตอบ นั่งเงียบมาจนถึงบ้าน คืนนั้นอุ้มขึ้นห้องนอนทันที ส่วนพ่อกับแม่ก็กลับมาถึงช่วงดึกๆ เอเลยบอกกับพ่อว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูอาการของอุ้มอีกที ถ้าไหวจะให้ไปขอขมาตามที่ครูบอกไว้ พ่อกับแม่ก็ตอบตกลงตามนั้น บอกว่าถ้าเสร็จแล้วจะรีบพาไปหาจิตแพทย์ แต่เอก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องของอุ้มให้ใครฟัง กลางดึกคืนนั้น เอรู้สึกปวดฉี่ก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ หลังทำธุระเสร็จก็ได้ยินเสียงเจ้าบอสร้องหงิงๆดังมาจากข้างนอก เสียงมันเหมือนกับว่ากำลังเจ็บปวดมาก เอก็เลยเดินลงไปดู ตอนนั้นเสียงของเจ้าบอสก็ได้เงียบไปแล้ว แต่พอเอส่องไฟฉายออกไป ก็เห็นอุ้มกำลังนั่งควักไส้ ควักเครื่องในของเจ้าบอสออกมา เหมือนในหนังเลยครับ เอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ก็เลยรีบไปปลุกพ่อกับแม่ พอทุกคนลงมาดู ก็ได้เห็นภาพเดียวกัน เป็นภาพที่สะเทือนใจทุกคนในบ้านอย่างมาก อุ้มที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กใส่ชุดนอนสีครีม ซึ่งตอนนี้เปื้อนไปด้วยเลือด กำลังเคี้ยวกินเครื่องในของสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้อย่างอร็ดอร่อย พ่อรีบเข้าไปหาลูกสาว หวังจะเข้าไปปลุก เพราะคิดว่านอนละเมออยู่ พ่อตะโกนเรียกชื่ออุ้มอุ้ม พร้อมเขย่าตัวอย่างแรง จนอุ้มได้สติกลับคืนมา อุ้มหันไปมองพ่อด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือด แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา อุ้มพูดขึ้นมาว่า มันมาแล้วพ่อ มันอยู่ในตัวอุ้มแล้ว อุ้มขอโทษ แล้วทันใดนั้นเอง อุ้มก็หยิบมีดทำครัวขึ้นมา เป็นมีดเล่มเดียวกับที่ใช้ชำแหละเจ้าบอส อุ้มหยิบมีดเล่มนั้นขึ้นมาปาดคอตัวเองต่อหน้าทุกคน พ่อเอื้อมมือไปจับแขนอุ้มไว้ แต่ก็ไม่ทันแล้ว คมมีดได้เฉือนเข้าไปในหลอดเลือดใหญ่ เลือดปริมาณมากไหลพรั่งพรูออกมาเหมือนเปิดก๊อกน้ำ แม่ที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อโทรเรียกรถพยาบาล สภาพของอุ้มตอนไปถึงโรงพยาบาลคือซีดมาก ไม่รู้สึกตัว ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง อุ้มโดนใส่ท่อช่วยหายใจ มีคุณหมอมาแจ้งว่าเสียเลือดปริมาณมาก ต้องรีบให้เลือดด่วน ตรงนี้นับว่าโชคดีมากๆที่หมู่เลือดของเอสามารถบริจาคให้อุ้มได้ หลังจากได้รับเลือดอาการของอุ้มก็ค่อยๆขยับมาพ้นขีดอันตราย กลางดึกคืนหนึ่ง เอนั่งเฝ้าน้องสาวอยู่ข้างเตียง และเหมือนว่าพลอยหลับไป เอฝันเห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งกำลังแบกร่างของอุ้มไว้ ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้คร่ำครวญ พูดประมาณว่าอย่าเพิ่งไป ให้กูกินก่อน ให้กูกินก่อน เอสะดุ้งตื่นขึ้นมา ภาพที่เห็นคืออุ้มนอนหายใจหอบ ดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียง โดยที่มีท่อช่วยหายใจห้อยอยู่ข้างๆ ใช่แล้วครับ อุ้มฟื้นขึ้นมาถอดท่อช่วยหายใจตัวเอง เอได้เห็นน้องในสภาพนี้ ก็รีบตามคนมาช่วย ปรากฏว่าทั้งที่อุ้มเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่กลับต้องใช้คนเยอะมาก เพื่อที่จะกดอุ้มไว้กับเตียงไม่ให้ดิ้น คุณหมอกับทีมพยาบาลใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่า จะทำให้อุ้มสงบลงได้ แล้วหมอก็ได้ใส่ท่อช่วยหายใจกลับคืนไปใหม่ วันรุ่งขึ้นหมอบอกว่า อุ้มมีเลือดออกในช่องท้อง อวัยวะภายในฉีกขาด เหมือนกับคนโดนรถชนมา ซึ่งหมอเองก็อธิบายไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร อุ้มถูกหามเข้าห้องผ่าตัดเพื่อผ่าซ่อมแซม แต่ผ่าเสร็จไม่กี่วันก็มีเลือดออกภายในอีก ก็เลยได้เข้าออกออกห้องผ่าตัดเป็นว่าเล่น หมอที่ผ่าตัดบอกว่าสภาพข้างในตัวอุ้มมันยับเยินไปหมด ต่อให้เย็บซ่อมก็มีโอกาสที่เลือดจะออกมาใหม่ เหมือนกับว่า อุ้มโดนรถชนแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน นับจากตอนนั้นอุ้มก็เลยกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ยิ่งเวลาผ่านไป ผิวของอุ้มก็ยิ่งดูเหมือนผิวคนแก่ คือมันทั้งซีด ทั้งเหี่ยวแห้ง ทั้งแตกและย่น อุ้มอยู่ในสภาพนี้นานเกือบเดือน ทั้งที่หมอบอกว่า สามารถปล่อยให้อุ้มไปสบายได้แล้ว แต่พ่อกับแม่ก็สู้เต็มที่เพื่อยื้อชีวิตไว้ เอบริจาคเลือดให้น้องตัวเองนับสิบครั้ง จนทำให้มีภาวะเลือดจาง แต่ก็ต้องยอมอดทนเพื่อให้อุ้มกลับมา เอจำได้ว่าในวันสุดท้ายของชีวิตอุ้ม เขานั่งเฝ้าน้องอยู่ข้างเตียง เพื่อรอคอยปาฏิหาริย์ แต่แล้วอยู่ดีก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ซึ่งเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของน้องตัวเองแน่ๆ เพราะอุ้มใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ และมันก็เป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆที่ไหนไม่รู้ ทันใดนั้น เอก็เห็นว่าอุ้มมีเลือดทะลักออกปากออกจมูก ไหลออกมาตามท่อช่วยหายใจ เครื่องวัดสัญญาณชีพส่งเสียงแจ้งเตือนดังไปหมด พยาบาลที่อยู่แถวนั้นเห็นพอดี ก็เลยให้เอออกมาข้างนอกก่อน ระหว่างที่เดินออกมาก็เห็นว่าถุงใส่ปัสสาวะของอุ้มได้กลายเป็นสีแดงเข้มไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนั้นมีพยาบาลอีกคนกระโจนขึ้นไปบนเตียง เพื่อปั๊มหัวใจ ทุกอย่างมีความชุลมุนวุ่นวาย จนสุดท้าย สัญญาณชีพของอุ้มก็ได้แน่นิ่งไป เอบอกว่าไม่มีใครในบ้านทำใจได้หรอก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกิน นับจากวันนั้นเอก็มีอาการจิตตก ปลีกตัวจากโลกภายนอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างของอุ้มหลังจากนั้น เป็นเพราะความรู้สึกผิดที่คิดว่าตัวเองน่าจะช่วยอุ้มได้ เขาเอาแต่คิดว่าตลอดเวลาหนึ่งเดือนที่อุ้มเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่นั้น ถ้าวันหนึ่งเขาเชื่อสิ่งที่อุ้มเล่าล่ะ ถ้าเขาไปตามคนที่มีความรู้ด้านไสยศาสตร์มาช่วยล่ะ น้องอาจจะรอดก็ได้ แต่เขาก็ต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟัง ซึ่งไม่มีใครเชื่อแน่ๆ เขาต้องโดนหนาแน่ๆ พ่อกับแม่ไม่ยอมแน่ๆ ตอนนั้นเขากลัวเกินกว่าจะทำอะไร ก็เลยได้แต่หวังว่าวิทยาศาสตร์จะพาน้องกลับมาได้ เอโดนความรู้สึกผิดนี้กัดกินจากข้างใน จนต้องไปพบจิตแพทย์ ยิ่งได้ข่าวว่าโรงเรียนของอุ้มได้เหรียญทอง จากการแข่งนาฏศิลป์ระดับประเทศ เขาก็ยิ่งจิตตก ยิ่งสงสัยในใจลึกๆว่า ถ้าสิ่งที่น้องพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงล่ะ ซึ่งยิ่งจะไปตอกย้ำความรู้สึกผิดนั้น บางคืนเขาจะฝันว่าเห็นผู้หญิงแก่คนเดิมกำลังนั่งกินอะไรบางอย่าง บางคืนเขาจะฝันว่าเห็นผู้หญิงแก่คนเดิมกำลังนั่งกินอะไรบางสิ่งอย่างอร็ดอร่อย แล้วเขาก็กลัวเกินกว่าที่จะเดินไปดู สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นั้นมันคืออะไร บางวันเขาจะได้ยินเสียงดนตรีไทยโบราณดังออกมาจากห้องของอุ้ม บางวันก็รู้สึกเหมือนน้องยังอยู่ในบ้านไม่ไปไหน จนทนไม่ไหวต้องย้ายออกไปอยู่หอ เขาถามพ่อกับแม่ว่าอยู่บ้านสองคนเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีใครเจออะไร มีแค่เขาคนเดียวที่เจอ สำหรับโรงเรียนของอุ้ม พอผ่านปีนั้นไป ก็มีข่าวเหตุการณ์ไฟไหม้ห้องนาฏศิลป์ ทรัพย์สินทุกอย่างถูกไฟเผาจนสิ้น ในข่าวบอกว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แล้วนับจากนั้น โรงเรียนก็ไม่เคยส่งนักเรียนเข้าแข่งขันนาฏศิลป์อีกเลย ส่วนร่างของอุ้มนั้น เอก็ได้มารู้ภายหลังว่า ถูกส่งไปทำพิธีทางศาสนาพุทธกับญาติฝ่ายแม่ ซึ่งตรงกับช่วงที่เขาจิตตกพอดี ก็เลยไม่ได้ไปร่วมพิธี เวลาผ่านไป เอต้องขอบคุณจิตแพทย์คนนั้นที่ทำให้เขากลับมาเป็นปกติ จำได้ว่าช่วงแรกๆ ผมรู้แค่ว่าครอบครัวนี้เสียลูกสาวคนเล็กไป แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเพราะอะไร ผมกับเอสนิทกันมากตอนยังเด็ก พอโตขึ้นก็ยังมีคุยกันอยู่ ใช้เวลาเกือบสี่ปี กว่าเขาจะยอมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมฟัง และอีกสองปีกว่าจะยอมให้เอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ เขาบอกผมว่าไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนอกจากผมกับจิตแพทย์ และจะไม่เล่าให้ใครฟังอีกแล้วเพราะมันเจ็บปวดเกินไป วันหนึ่งผมถามเขาเล่นๆว่าเคยคิดจะหันกลับมานับถือศาสนาไหม เช่นศาสนาพุทธ เผื่อจะได้ทำบุญไปให้อุ้ม เขาก็ตอบว่าไม่ เพราะถึงแม้เขาจะยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ถ้าให้เขาเลือก เขาก็จะเลือกที่จะเชื่อว่า อุ้มเสียชีวิตลงด้วยสาเหตุทางการแพทย์ที่อธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ เขาจะเลือกที่จะเชื่อว่าเมื่อสภาพจิตใจของคนเราไม่ปกติ ก็จะส่งผลต่อการรับรู้ การตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ และที่สำคัญคือ เขาจะเลือกที่จะเชื่อว่าเมื่อคนเราเสียชีวิตลงนั้น หมายความว่าทุกอย่างจบลงแล้ว เราไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว เพราะการเลือกที่จะเชื่อแบบนั้น มันทำให้เขาเจ็บปวดน้อยกว่า เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เราได้นำมาถ่ายทอดให้ได้ฟังกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ